สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการพบกันวันพระวันนี้ เราได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติประธานสภามหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวง ในการให้ข้อคิดและหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาในครั้งนี้ ขอเชิญรับชมค่ะ
ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย รายการวันนี้เป็นรายการพบกันวันพระ ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่วัดสวนดอก ได้เริ่มรายการนี้เพื่อ ประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายว่า พุทธศาสนิกชนของเรา ทั้ง พระสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกา การปฏิบัติธรรมการทำบุญสุนทาน ของชาวพุทธเรา มีสองฤดูคือฤดูเข้าพรรษาและหน้าหน้าแล้ง หรือออกพรรษาแล้ว ปกติวันทำวัน ในฤดูเทศกาลเข้าพรรษานั้นวันพระวันธรรมสวนะ ทุกวันจะมีรายการ ทำบุญ ทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์เจริญจิตภาวนา ของแต่ละวัด ที่มีโอกาส ได้เผยแผ่ธรรมสั่งสอนธรรมให้แก่ศรัทธาญาติโยม ขณะนี้เป็นเทศเป็นฤดูออกพรรษาแล้ว ก็ยังชาวพุทธของเราและวัดทั้งหลาย นะขณะนี้บางวัดยังจัดกิจกรรมอันนี้อยู่ อย่างเช่นที่วัดเจ็ดยอดนี้ ออกพรรษาเข้าพรรษาเหมือนกัน ตอนเช้าตั้งแต่ หกโมงครึ่งเป็นต้นไป ญาติโยมเข้าวัด มาทำวัดเช้า สวดมนต์ เสร็จแล้วมีการแสดงธรรมหรือการเทศธรรมประจำวันพระทุกวันพระ ฟังธรรมเสร็จแล้วทำบุญตักบาตร เจริญจิตภาวนาให้รับพรจากพระสงฆ์เป็นเสร็จพิธีเลย อันนี้มีทุกวันมีทุกวันพระ เพราะฉะนั้น มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ประสงค์ที่จะเผยแผ่ กิจกรรม วันทำวันพระ นะการทำบุญวันพระหรือฟังฟังเทศฟังธรรมวันพระ ให้มี เป็นการเผยแผ่ให้ศรัทธาญาติโยม ปัจจุบันนี้ญาติโยมท่านทั้งหลาย บางทีไป ที่ไหนไม่อาจจะไม่สะดวกเพราะว่าสถานการณ์ มันบีบบังคับเรา บังคับให้เรา ออกจากบ้าน ไป เดินทางไปที่ไหนไหนไม่สะดวกเพราะว่ามี นะ มีโรคภัยไข้เจ็บหรือโรคโควิด สิบเก้า นี่แหละ อันตรายแก่ชีวิต ทางกระทรวงสาธารณสุข สาธารณสุขของจังหวัด ก็ประกาศให้ประชาประชาชนได้ให้ความร่วมมือ ในการป้องกันตัวเป็นเป็นประการสำคัญ ในที่ใดถ้ามี คนชุมนุมมีที่เป็นที่ชุมชน หนาแน่นก็ไม่ควรจะไป ไม่ควรจะไปก็ไม่ต้องไม่ต้องไป ไปแล้วจะเป็นเหตุให้เกิดติดโรคภัยไข้เจ็บเพราะฉะนั้น เป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ญาติโยมที่อยู่ทั้งบ้าน เปิดวิทยุ เปิด โทรศัพท์มือถือก็ได้ นะออกหลายหลายรายการทั้ง YouTube ทั้งสถานีวิทยุทั้งโทรทัศน์มี ตอนเช้าก็ทำบุญตักบาตรที่บ้านฟังเทศน์ที่บ้านก็ได้ อันนี้เป็นการ นะเป็นยุคในสมัยปัจจุบันในอำนวยความสะดวกให้ญาติโยม อยู่ที่ไหนก็ทำบุญได้ฟังเทศน์ได้ เพราะฉะนั้น ในรายการนี้เป็นรายการของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ต้องการเผยแผ่ให้แก่ศรัทธาญาติโยมได้ ทราบถึงการ ปฏิบัติธรรมของพระ ทางพุทธศาสนาของเรา วัดวารามต่างๆโดยเฉพาะวัดพระรามหลวงนั้น มีทุกวัดในการจัดกิจกรรม วันพระในตอนเช้า เรียกว่าพบกันวันพระหรือรายการฟังธรรม ฟังเทศนาในวันพระ นะจึงขอเจริญพรญาติโยม อันได้รับทราบนโยบายอันนี้ของการ ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมกับการคณะสงฆ์นะ นะเพื่อเผยแผ่ และอำนวยความสะดวกให้ญาติศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้รับทราบ ฉะนั้นวันนี้ก็เช่นเดียวกันว่า เป็นเดือนสุดท้ายของปี คือวันเดือนธันวาคมใกล้จะสิ้นปีใหม่สิ้นปีเก่า ที่ต้อนรับปีใหม่แล้ว นะ เป็นการตามประเพณีของเรานะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในรายการต้อนรับปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในทางพุทธศาสนา ก็จะมีการอำนวยพรให้แก่ศรัทธาญาติโยม พระเถระที่เราเคารพนับถือ จะไปหาท่านหรือไม่ก็ตามนะ ออกรายการวิทยุมีหลายแห่งมีหลายสถานี ออกทางทีวีก็มี เพราะฉะนั้นรายการนี้ก็เช่นเดียวกัน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ ก็จะขอ นะ อำนวยพรเรื่องปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับ นะ ได้รับพรกันในวันปีใหม่ ก่อนที่จะให้พรนั้นก็ขอฝากข้อคิด ทางธรรมะในพุทธศาสนาของเรา เป็นหลักปฏิบัติ คนเรานั้นถ้า ถ้าเราไม่มีหลักนะไม่มีหลักใจ การกิจกรรมงานการงานใหญ่ทุกอย่าง ย่อมจะ ประสบ อุปสรรค หลายอย่าง ตั้งแต่ตื่นเช้าจนถึง จนถึงเย็นเนี่ยมันมีหลายเรื่องหลายราว แล้วก็นอกจากในตัวของเราแล้วก็บริเวณ รอบข้าง เรื่องหลายเรื่อง อย่างเช่นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บโรคโควิด นะโคโรนาสิบเก้าเนี่ยปัจจุบันนี้ นะนอกจาก โรคโควิดแล้วนะมันก็กลายพันธุ์มาเป็น อ่าเป็นเดลต้าบ้างเดี๋ยวปัจจุบันนี้ก็มี อ่าเปลี่ยน วิวัฒนาการของมันก็คือ นะ โอมิครอนโอมิครอนนะกลายพันธุ์มา รวดเร็ว เมืองไทยเราก็ติดกันแล้วเพราะฉะนั้น ญาติโยมทั้งหลาย การป้องกันตัว มีอยู่สองอย่างสองประการ ป้องกันในทางอีกทางหนึ่งก็คือ หลักการ ธรรมะของพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนให้เรา เป็นหลักใจปฏิบัติ ปฏิบัติตัวปฏิบัติตน จะทำอะไรที่ไหนอย่างไรทุกอย่าง มีหลักธรรมอันนี้แล้วนะจะไม่ตกอยู่ในความไม่ประมาท ถ้าขาดหลักธรรมข้อนี้จะเป็นผู้ที่ประมาท นะ ธรรมหลักธรรมใน การป้องกันตัวพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าทรงสอนให้อันดับแรกก็คือ ตัวสติธรรม สติแปลว่าความระลึกได้ก่อนที่จะทำจะพูดจะคิด นะ ถ้ามีสติตัวนี้นะท่านทั้งหลาย จะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ ที่ไหนที่ไหนแม้แต่ เรื่องเล็กๆน้อยๆของเรา อย่างเช่นกุญแจรถก็ดี หรือกุญแจบ้านกุญแจประตูบ้านประตู อะไรทุกอย่างเหล่านี้ บางทีคนเหล่านั้นมีเรื่องเยอะมีเรื่องมาก คิดโน่นคิดนี่ลืม แม้กระทั่งแว่นตาของตนเองที่อยู่ตา บางทีก็ลืมลืม นะไว้โน่นไว้นี่ลืมก็ ขาดอุปกรณ์การ การทำงานอำนวยความสะดวกให้แก่ตนเองนั้น นะเป็นเป็นไปในกระท่อนกระแท่นเพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีคุณธรรมธรรมะอันนี้เป็นอันดับแรกนะสติสติแปลว่าระลึกได้ จะไปที่ไหนที่ไหนก็ให้มีสติก่อน นะ ให้มีสติจะลงบ้านก็ให้มีสติว่า เนี่ย ไฟฟ้าของเรา ปิดสวิตช์หรือยัง เราเปิดน้ำนะเปิด เปิดต้ม กระติกต้มน้ำไว้ปิดหรือยัง หรือเปิดเปิดแอร์ไว้ปิดหรือยังอะไรเหล่านี้ เป็นการไม่ประมาทป้องกันความเสียหายจะเกิดขึ้น ป้องกันอัคคีภัยจะเกิดขึ้น ถ้ามีธรรมะข้อนี้ญาติโยมทั้งหลายเราก็จะปลอดภัย หลายเรื่องหลายราวนะปลอดภัย จากตัวของเรา ทรัพย์สมบัติของเรา นะนั่งรถไปรถไปเรือไปไปรถตามถนนหนทางก็เช่นเดียวกัน ถ้าขับรถโดยประมาทก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย นะ เราระวัง ถ้าคนอื่นไม่ระวังก็ก็ก็เกิดอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้น ต่างคนต่างมีสติขอให้มีสติความระลึกได้ก่อน มีอยู่ในกับเนื้อกับตัวก็จะปลอดภัยในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ นะพร้อมนั้นมีสติมีปัญญาความคิดได้ สัมปชัญญะความความรู้ตัว ระลึกได้แล้วก็รู้ตัวด้วยนะก็จะสมบูรณ์แบบ อันนี้เป็นหลักธรรม เป็นเกราะป้องกันตัวของพระพุทธศาสนา นะ จะไปที่ไหนก็อย่าลืมผ้ากากอนามัยผ้าแมท เดี๋ยวนี้ใส่ผ้ากากอนามัยไปที่ทุกแห่งเราจะเห็นได้ว่าทุกคนไม่ ใส่ผ้าหน้ากากถ้าไม่ใส่หน้ากากแล้วก็แสดงว่าดู คนนี้เอ๊ะทำไมผิดปกติ ถ้าเห็นแล้วไม่ได้ใส่หน้ากากเนี่ยผิดปกติ อาตมาพูดนี้ถ้า ถ้าไม่ได้พูดก็จะใส่หน้ากากเช่นเดียวกันเพราะว่าเสียงมันจะไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ถ้าเรามีธรรมะข้อนี้ของพระพุทธเจ้าแล้วจะเป็น ผู้ปลอดภัย อันนี้หลักของการรักษาตัวประการที่หนึ่งนะคืออุปกรณ์การรักษา โรคโควิดประการที่ประการที่หนึ่งของทางรัฐศาสนา ส่วนทางทางทางราชการนั้น นะทางราชการนั้นท่านก็แนะนำหลายเรื่องหลายอย่าง เช่นใส่หน้ากากอนามัยล้างมือล้างเจล เนี่ยกินร้อนช้อนกลางนะอะไรเนี่ยนะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือไปล้างมือบ่อยๆแล้วก็ปัจจุบันนี้จะมีการแจก มีการฝากของฝากก็คือเจลล้างมือ หรือแอลกอฮอล์ กระป๋องเล็กๆนะ นะกระตลับเล็กๆติดเนื้อติดตัว ไปที่ไหนก็ล้างมือนะจับโน่นจับนี่ก็ล้างมือขึ้นรถขึ้นเครื่องบินล้างมือ อยู่นะ ถ้าทำอย่างนี้ก็จะปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ อันนี้เป็นปัจจุบันเพราะฉะนั้นนี่ขอฝากเป็นข้อคิดในการ ที่เราจะ ก้าวย่าง ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นทันต่อการเหตุการณ์ทุกอย่างทุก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 เวลาทุกสมัย ไม่มีล้าไม่มีหลังนะ ไม่มีเก่าใหม่ตลอดเวลา เป็นอากาลิโกนะคนมีสติ มีขันติธรรมความอดทน นะประการที่สามขอให้ท่านเราท่านทั้งหลาย มีเมตตาธรรมต่อกัน เมตตาธรรมแปลว่าความรัก ความรัก ความหวังดีต่อกัน นะกรุณาความสงสารคิดจะช่วยคนอื่นให้พ้นทุกข์ ที่เขามีความทุกข์กำลังประสบ ภัยพิบัติเป็นโรคภัยไข้เจ็บเราช่วยได้ก็ช่วย นี่เป็นเป็นเป็นกรุณาธรรมเพราะฉะนั้นขอฝาก หนึ่งสติธรรมสองมีความอดทนอดกลั้น สามมีเมตตาธรรมคือความ รักความปรารถนาดีต่อกัน ขอฝากธรรมะสามข้อ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมาถึงไม่กี่วัน วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะอีกห้าวันนะ สี่วันห้าวันก็จะก็จะล่วง ก้าวล่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วย่างไปสู่ก็ร้อย สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เพราะนั้นในโอกาสอันเป็นมงคลวันนี้ มีสองรายการที่ฝากขอญาติโยมทั้งหลายประการที่หนึ่งก็คือ เรื่องสนทนากันในวันธรรมสวนะหรือพบกันในวันพระนะ พบกันในวันพระทุกวันพระ ถ้าญาติโยมไม่ได้ไปวัดก็พบกันที่ที่อยู่ที่บ้าน เปิดวิทยุเปิดทีวี พบกันที่บ้านอันนี้เป็นรายการที่หนึ่ง รายการที่สองมาที่พูดนี้ก็คือ ขอส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โดยวิธีการปฏิบัติธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ขอฝากญาติโยมไว้สองประการ ในท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพในนามคณะสงฆ์ จังหวัดเชียงใหม่นะ ซึ่งขอขอ เอ่อในนามของสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่พร้อมทั้งคณะผู้บริหารของมหาจุฬาลงกรณ์ทุกท่าน ขอส่งความปรารถนาดีและขอตั้งคะแนนจิตอธิษฐานอำนวยพรให้แก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้รับฟัง รายการพบกันวันพระ ในวันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายประสบความสุขความเจริญ เจริญยิ่งด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณคุณสารธรรมสารสมบัติ ท่านทั้งหลายมีความมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปทางที่ถูกที่ชอบ ขอความปรารถนานั้นนั่นจงพลันสำเร็จตามมนรสจงทุกประการ ทั่วกันทุกท่านเทอญ เจริญพร